ชอบอะไรจีนๆ
นะฮะ
ธีมวันเกิดปีนี้ก็เลยเป็นธีมจีน
อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์ยัง
เซอร์ไพรส์จริงพี่กุหลาบอยู่
วันนี้แซยิก
เราคายกุหลาบก่อนไหม
<laughs>
ใครอ่ะ ช็อกไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้ตกใจสุดคือตูโบ๊ยก่ายวิ่งมาหาที่รถนี่แหละ อันนี้ตกใจสุดแล้วจริงๆ คือขับรถมาไม่ได้เห็นไงเห็นเขาติดไฟอยู่ดีมองข้างๆตูโบ๊ยก่ายวิ่งมาอย่างเงี้ย ถือไฟ เอาไป5 ซองเลย
ซองหมดอ่ะ แล้วเขามาเช่าสักกลางคืน
แค่พูดจังหวัดให้ถูก
บุรีรัมย์
ไม่มี
ไป
พัทยา
สงขลาได้
เลย ไปเลย โอ๊ย
น่ารักขอบคุณค่ะ
จูบเลยค่ะจูบเลยค่ะจูบเลยค่ะ